Liberator โมนัสแซงทูรี่อัลเฟรด Liberate the Lock พวกพ้องทั้งห้าคน จงมารวมกันที่สมรภูมิ เพื่อทุกๆคนที่เป็นคนสำคัญของฉัน เพื่อโลกใบนี้ที่ฉันรักยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น
ครั้งหนึ่ง เคยมีชายคนหนึ่ง ได้กอบกู้โลกที่ถูกโอบล้อมด้วยความมืดและเกือบจะล่มสลายใบนี้เอาไว้ และชื่อของเขาก็คือ ฮะ นี่นาย เป็นใคร นี่นายคือ ฝันหรอกเหรอ ไรที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ผู้ชี้นำทางที่หายตัวไป จำนวนของผู้คนที่เล่นการ์ดเกมทั่วโลกมีหลายร้อยล้านคน และมันได้กลายเป็นเหมือนส่วนหนึ่ง ของชีวิตพวกเราไปซะแล้ว
อ่ะ เอาไงต่อดีอะเนี่ย ไม่นะ
การ์ดไฟท์ แวนการ์ดนี่คือชื่อของการ์ดเกม ที่เป็นที่สนใจของพวกเรามากที่สุดในตอนนี้ โลกของเราในตอนนี้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กต่างเพลิดเพลินกับการเล่นแวนการ์ด มันเป็นโลกที่หากมองเผินๆก็จะเห็นว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามปกติ แต่ว่า
ยินดีต้อนรับไคคุง
วันนี้ไอจีได้มาที่ร้านหรือเปล่า
ไอจีเหรอ เอ้ยไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยฮะ เขาเป็นใครเหรอ
นี่จะล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ไอจีไงเซนโดไอจีน่ะ
แล้วเขาเคยมาที่ร้านการ์ดแคปิตอลด้วยเหรอครับ
ใครมาที่นี่ไหมนั่นเหรอ ไอจีเขาเป็นยิ่งกว่าลูกค้าประจำอีกนะ
อะจะว่าไปวันนี้มีลูกค้าชื่อคุณเซนโดเข้ามาด้วยนะครับ
อืม
นั่นไงนั่งอยู่ตรงนั้น
พาซิฟิก้าโจมตี อ่าแพ้ซะแล้วล่ะ เอมิจังเนี่ยเก่งจังเลย
เซนโด เอมิ
คะ อ๋อคุณไคโทจิกินี่นา
โอ้
เป็น card fighter ที่เก่งมากๆเลยนี่นา ไม่จังก็รู้จักเขาใช่ไหม
อ้า
แล้วพี่ชายเธอไม่มาเหรอ
เอ๊ะแต่ว่าฉันเป็นลูกคนเดียวนะคะ
เออ
เป็นอะไรไปเหรอคะ
แล้วเธอรู้จักคนชื่อเซนโดไอจิไหม
เซนโด เป็นญาติของเอมิจังเหรอ
เปล่านะไม่รู้จักเลยอ่ะ
เออ
คือว่า
เอาเปล่า ไม่มีอะไร ขอโทษที่รบกวนนะ
อะจะว่าไป มี Trial Deck ชุดใหม่เพิ่งเข้าร้านมานะครับ อยากจะให้ไคคุงลองเล่นดูหน่อยจังเลย เอ๊ะ เอาไปวางไว้ไหนแล้วเนี่ย ผู้จัดการชั่วคราวเห็นบ้างไหม
แมว
ผู้จัดการยังพอว่า แต่นี่น้องสาวของไอจีเองยังไม่รู้จักเลยงั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
อ๋อยนี่ถ้ามิสกิอยู่ที่ร้านด้วยแล้วก็นะ
โทคุระ รู้สึกว่าความทรงจำของแม่นั่นจะเป็นเลิศเลยนี่นะ
ใช่แล้วไม่เคยลืมอะไรเลยสักอย่างเดียวอะนะ บางเรื่องก็นานนานมากแล้วขณะเจ้าตัวลืมไปแล้วก็ยังขุดขึ้นมาด่าได้อีก อ้าคือเห็นว่าวันนี้เขามีธุระที่โรงเรียนก็เลยจะกลับช้าหน่อยอะ
ขอตัวก่อนนะ
ไคคุงแล้วแวะมาอีกนะครับ
แมว
เอา Trial Deck ไปวางไว้ไหนล่ะเนี่ย
การต่อสู้ที่มีโลกเป็นเดิมพัน มันได้จบลงแล้วแน่ๆแต่กลายเป็นว่า ไอจิที่เป็นคนช่วยโลกไว้ หายไปจากความทรงจำของคนอื่นโดยสิ้นเชิง แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีความจำเป็นเลิศอย่างโทคุระมิสกิแล้วก็
ให้เรียกมาพบเหรอครับ
อ๋อ ไม่รู้หรอกว่าอยู่ห้องไหนแต่ยังไงก็
ใคร
เออ โทคุระ เธอน่ะ พอจะคุ้นกับชื่อของเซนโดไอจิบ้างหรือเปล่า
เซนโดไอจิ ไม่อะไม่น่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะ
ฮะ
แต่ที่แผนกมอต้นก็มีเด็กผู้หญิงชื่อเซนโดเอมิอยู่นะ
งั้นเหรอ แม้แต่ในความทรงจำของโทคุระ ก็ยังไม่มีเรื่องของไอจิอยู่งั้นเหรอ
นี่มาถึงโรงเรียนของฉันเพื่อจะถามเรื่องนี้เองนะเหรอ
อ๋อ
หวังว่านายจะได้เจอคนคนนั้นไวๆนะ งั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนละ
อ๋อ จะว่าไปโทคุระ ฉันได้ยินมาว่าที่เธอกลับบ้านช้าเพราะมีธุระที่โรงเรียน เรื่องกิจกรรมของชมรมการ์ดเหรอ
เออ โรงเรียนฉันน่ะไม่มีชมรมการ์ดหรอก แค่เวรทำความสะอาดมันเลิกช้าเท่านั้นแหละนะ
งั้นเหรอ กลายเป็นว่าชมรมการ์ดที่ไอจิเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา ก็อันตรธานหายไปด้วยงั้นเหรอ หา อืม
ไขคุงในที่สุดฉันก็ตั้งชมรมการ์ดได้สำเร็จแล้ว และทีนี้ก็ได้ห้องเตรียมอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เป็นห้องชมรมละนี่และทีนี้นะ
ไอจิ ฉันยังมี บุญคุณที่ยังไม่ได้ทดแทนนายอยู่อีกนะ ฮะ